ครับสวัสดีครับช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ คลิปนี้นะครับ อ่า พามาอัปเดตงัวเมื่อคืนนะครับที่มันออกลูกนะครับ อ่าท่านผู้ชมก็บ่ได้เฮ็ดคักปานใดนะครับยามมื้อคืนนะครับ อ่าถ่ายยามมื้อคืนมันมืดแน่อ่าถ้ามาเบิ่งถ่ายตอนกลางเว็นนะครับบัดนี้อ่ะยามมื้อเช้านะครับแดดกำลังออกนะครับเอ้ามาลุ้นกันมาเบิ่งกันนะครับ นี่โฉมหน้าลูกสาว นี่น้องถุงเงินนี่นะครับตั้งชื่อแล้วน้องถุงเงิน นี่ลูกสาวคุณตั้งชื่อให้นะครับพูดนะว่าดักเบิ้งกล้องเลยนี่โอ้ยเบิ้งลูกเบิ้ง พูดนะ น้องถุงเงินนะครับ บามันแดงนะครับประเภทเพศเมียนะครับ โอ้ยโอ้ห่วงลูกเว้ยเพิ่นนี่ <laughs> ห่วงลูกเนาะพี่น้องเนาะงัวไม่ธรรมดานะครับ พูดนะนะครับ นอนจะงองอยู่หนาวสั่นงอกๆอยู่ อากาศหนาวนะพี่น้องเมื่อคืนนี่โอ้เอาการอยู่นะครับ เอ้า พาเบิ่งพี่น้อง สิเป็นหยังสิพาท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ มาพี่น้องเมื่อคืนกัน อ่าหัวออกลูกวันนี้นี่มามานี่มาอ้อมน้องงัวพี่น้องบัดนี้ อ่านี่แม่กำลังเฮ็ดนะครับนี่ อ้อมน้องงัวพี่น้องนี่โอ้ยในซ้ำนะครับเตรียม อ่าเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเตรียมผักเตรียมนั่นแล้วนะครับผู้ใด ผู้ใดพี่น้อง ผักอีเลิศเนี่ย ผักซี่เนี่ยผักบัวเนี่ยเต็มอันนี้เลย เตรียมถังเลยพุ่นใส่ถังเลยบัดนี้ หม้อซึ่งพี่น้องพุ่นน่ะหม้อพวกนี้ น้องงัวสองโลพี่น้องสองโลปลายพุ่นน่ะโอ้เฮียเฮียเฮีย อ่ะพี่แม่จะเป็นผู้ออมแซ่บๆนะครับเช้าๆนะครับมื้อนี้ พุ่นน่ะ มามากินน้ำเบาที่เมืองบึงกาฬครับ แม่ออมน้องงัวสู่กิน ผักอีเลิศครับนี่ถังสีหนึ่งพี่น้องใส่อันบ่มีเนี่ยกะละมังกะละมังน้อยโพด น้องงัวใหญ่ว่าซั่นก็เลย ใส่อันน้องงัวใส่กะละมังอันนี้ผักหลายพี่น้องก็เลย พู้นน่ะ ใส่เด็ดใส่ถัง เอา <laughs> เอาอยู่ทงไร่ทงนาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันบ่คือในบ้านนะครับ เป็นไดอีแม่ หันมาทางพี่ได้เป็นจังได
เบิ่งเบิ่งพี่
แซ่บบ่ นั่น
มา
นัวบ่มาดบ่มาดสวัสดีมามาดยามมื้อเช้า
มาสวัสดีครับ
เป็นได บ่ไปโรงเรียนขี้คร้านมื้อนี้ บ่มาดขี้คร้านมื้อนี้พี่น้อง เป็นได ผงชูรสเพิ่นใส่บ่โอ้ใส่แต่ปลาร้า อ้าวแซ่บๆคือกัน โอ้ยพี่น้องไอทวนๆเลยพุ่นเอาใส่ผงนัวลงไป แซ่บๆก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ผงนัวใส่หลายๆแม่ หอมนัวๆไปเลย เอาตามมืออีกบัดนี้คุณนะ อาคดพี่น้องโอ้ มื้อนี้นะครับโอ้หลายอย่าง งัวก็ออกลูกนะครับ อ่างัวก็ออกลูกว่าจะสีเขาตอนเที่ยงสิเด้พอดีเลยบาดนี้งัวก็ออกลูก ก็เลยได้ฉลองซะบาดนี้ อ่า สีเขาพร้อม งัวก็ออกลูกได้การเลยมื้อนี้ ช่วงเที่ยงว่าสิลาบเป็ดแซ่บๆอีกนะครับ สูตรบ่าวทินอ่า คือเก่าพี่น้องอ่าแม่ก็เอาผักอีเลือดใส่แล้วโอ้ย ผักอีเลือดถังสีหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อลังการเลยบัดนี้ เอา ตำเข้าไป โอ้ย ดูนะ ดูนะบุ้ยเอา ผักใส่แล้วนะครับ เอาบุญนะ แม่ครัวนะครับแม่กับผู้ปรุงลูกชายผู้ถ่ายคลิป <laughs> เอาแซ่บๆน้ำบ่าวทินครับ อ่าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยท่านชมท่านใดกับบ่กิน น้องงัวกะขอโทษขออภัยนะครับในคลิปนี้นะครับ อ่า ผู้ กินกะ อ่ามาแซ่บๆน้ำบ่าวทินนะครับ อู้สูตรเด็ดพี่น้องสูตรเด็ด
เต็มหม้อเลยวะหม้อใหญ่
อุ้ยซึ่งไงพี่น้องเอ้ยซึ่งแม่บ้านหุ่นบักเจ้เลย
ครับ
<laughs> ไปเช่าแม่บ้านมาเลยนี่พี่น้องเอ้ยของแม่บ้าน <laughs> บักเจ้เลย โอ้อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้านะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนะครับ เฮ็ด ต่อไปสิเฮ็ดแบบเอ่อคือกันกับไอ้ผู้จัดการบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับสิเฮ็ด ร้านค้านะครับนี่เออตรงไฮ่ตรงหน้าก็สิเป็นร้านค้านะครับมินิมาร์ทนะครับอีกต่อไปนะครับไอ้ไฟฟ้าฮอดนี่ก็เจาะน้ำบาดาลเพิ่งเจาะนะครับนี่ ทำใหม่ๆนะครับ มามาอัปเดตจักหน่อยนะครับนี่ว่าถมนี่ว่าสิถมนะครับเฮ็ดมินิมาร์ทนะครับอีก
พี่น้องเบิ่งมาแค่นี้
สองปีนะครับ เอ่อไฟก็สิมาคอนกรีตสิมานะครับอีกคอนกรีตอาจจะปีนี้นะครับไฟอาจปีหน้านะครับนี่สิถมนี่นะครับ เออ อาถ้าเบิ่ง
น้ำมัน
นะครับถ้าเบิ่ง ก็ติดตามนะครับบ่าวทินกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ คุณนะ น้ำกับพี่น้องเอ้ยน้ำ
เบิ่งนี่มือเดียว
เจาะใหม่ๆพี่น้อง มือโยกง่ายๆ
เบิ่งมือเดียวนี่นะ
บ่าวมาดนะครับคุณนะ
กูว่าจะใส่อะไรมือ
โอ้ย อ่า
ก็ไปเรียนกันไม่เห็นแล้ววะ
อ่าพี่น้องเบ้ย ซีใหม่เนี่ยซีใหม่แม่ใส่ผงชูรสเหรอ เดี๋ยวแต่ผงน้ำปลาได้บ่เนี่ย
มันใส่อีกไม่ได้นี่
นะซีแม่ เป็นไง โอ
เดี๋ยว้
ย
เยี่ยมเยี่ยม
หากินได้ยากพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมึงดู
ดูนะ
เอา
เอาว่ามาจัดต่อบัดนี้ เผ็ดบ่แม่ เผ็ดบ่เผ็ดบ่ เออบ่เป็นหยัง จังบ่เข้า เป็นไดบัดใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย
เออพอดี
พอดีเลยบัดนี้
เอาปอมซิมบัด
พอดีใส่คำเขาคัก
เอาปอมซิมมาดูมึงจับไปพ่อ
มา
มา
พอดีใส่คำเขานี่คักไปข้างบ้านนี่
บ่มาจัดบ่บัดนี้ ของแซ่บเอา ใส่บักไก่สาพี่น้องชิมหลายบ่ได้มันฮ้อน ชิมก่อนเด้อ มันต้องเพิ่มน้ำปลาจังหน่อย แซ่บเราจะมาเพิ่มน้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง
คักปานหยัง
โอ้ควันเนาะ โอ้นี่แหละน้ำปลาก็ได้
บ่ มันน้ำปลามันหนัก
เอาละเอาละ
อ๋อของแซ่บมันต้องแซ่บไปเข้มน้องพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่ได้พี่น้อง หมอซึ่งไงเนาะพี่น้องมึงดูหุ่นน่ะ เอ้ย ให้มันยุบก่อนให้มันยุบก่อนมันทันยุบอยู่ เอาซีมึงไหมพี่น้อง บ่ซีมไรดอกมันสิเบิดก่อน
เอิบบื้อคัก
แล้วมันน่าจะจางอยู่ด้วย
หลายเทื่อเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะเฮ็ดให้โอ้ยพี่น้องควันไฟแบบสดๆเลยเฮ็ดแบบสดๆเลย ควันปุ๊บเลยบัดนี้ นี่หากกล้วยมันเป็นโอ้นี่เด้หากกล้วย จิ้มแต่ละหน่อยพี่น้องฮ้อน เนี่ยหากกล้วยพี่น้อง ซอยเรียบร้อยแล้วนี่แหละน้องไม้บ่ไปโรงเรียนมื้อนี้มาฉลองกันงัวเอาลูก เดี๋ยวลูกนี่เดี๋ยวจะกินน้องไม้จะกินเดี๋ยวแป๊บนึง
คัก
อืมหวาน แซ่บพี่น้อง เยี่ยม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 
เบิ่งสีหน้าด้วยเนี่ย
เด้
เออมันคักกูนะ
อค่าหน้าค่าตา อ่า
ปวดบัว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 เลยวะ
ตรงไหนตรงหน้าเฮาบรรยากาศนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงคลิปนี้นะครับคลิปหน้าผู้บอกกันกับบ่าวทินเมืองบึงกาฬใหม่ อ่าฝากสิ่งดีๆ อ่าตอนสู่ตอนน้องนะครับโอ้ลิ้นพันเลยพี่น้องหิวข้าว <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงคลิปนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ